ในในในผีเสื้อลูก
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้อ้วนใหญ่ท้องตรงนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะ จนพี่พี่หัวเราะ
อันนี้สวนที่สองนะคะ วันนี้ วันนี้พายายกับเด็กๆมาเดินซื้อต้นไม้
เฮ้ยมันมีตรง เฮ้ยมันมีทางออกอยู่ตรงนี้มันมีด้วยอ่ะ
อันนี้ร้านที่สองใกล้วัดฉลอง
มันยาก
นู้นยายจ๋าไปแล้วไปไป ไปค่ะ อึ๊บ
แม่เมื่อกี้ไอ้อ้วนล้มตรงไหนอ่ะ
ยายนี่มันเป็นดอกอะไรอ่ะ
มันก็ดอกแครนะไม่รู้ว่าดอกอะไร
โอ้สวยเนาะ สวยเนาะ
เจ๊
สวยจังเลยนี่ ดูนะคะ
ดอกกำยานไหมอะ
ไม่รู้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นพืชไม้เลื้อยนะคะทุกคน
แต่เมื่อกี้ไอ้อ้วนล้มตรงไหนอ่ะ
เป็นซุ้มสวยมากค่ะ
กากเว้กวากเว้กวากเว้ อี โอ้ยไอ้ว่าจะไปไหน
วันนี้วันของยายนะคะ
แม่ แม่พวกยายพวกแม่ยังไม่เมื่อยขาหรอหนูเมื่อยแล้ว
<laughs> ยุง ยุงกัดพี่สโหน่ค่ะทุกคน <laughs>
แม่ขา หนูเมื่อยแล้ว
ค่ะ อ้วนเหนื่อยยัง อ้วน
หนูเหนื่อยแล้วอ่ะ แม่อุ้มหนู
ความสุขของคุณนายวันนี้ค่ะ
ต้นยางอินเดีย
โอ้ยเมื่อย
อาการเห็นสาวนะคะ เหลียวหลังนะ โตโน่นะ สาวเดินไป
เมื่อยแล้วค่ะทุกคน
เมื่อยเหรอคะ
เมื่อยแล้ว
อืม
หนูชอบอ่ะ
ไปจับมันทำไม
ตอนตอนหนูเอาไว้ข้างมือมันแบบเหนียวนะ
พี่โหน่กล้าจับเหรอ
ก็จับ กว้าง
<laughs> พี่โหน่มันชอบหอยทากนะทุกคนนะ
เป็นกระดองนะคะทุกคนมันเป็นกระดอง
อื ม
ไป
ไหนผีเสื้อลูก
ไป
Butterfly ไหนผีเสื้อลูก butterfly
อี อี
ผีเสื้อมามาเรียกก่อน มามาหาโน่เร็วอ่ะเจอพี่แล้วเจอพี่แล้ว เจอพี่แล้วเจอพี่แล้ว อาการเจอสาวทุกคน โตโน่มันเจอสาว <laughs> โตโน่มันเจอสาว
เท้ามองเท้า
โตโน่มันเจอสาว เขาไปแล้วลูก บ๊ายบายยัง บ่ายสาวก่อน บ่ายยัง บ่ายเขาก่อนเร็วบ๊ายบายพี่ก่อน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย
ดูหอยทากค่ะน่ารักดี
ทำอะไรคะ
ดูหอยทาก
พี่หนูนี่เป็นคนที่ชอบสัตว์แปลกๆนะ เนี่ย หอยทากอะไรเงี้ย เขาจะชอบเล่น
โอ้น่ารักจังเลย
ซึ่งแบบว่ามัน
ลองลองลองให้เขาเกาะตรงนี้ดูเถอะ
อ่ะลองดูสิ ลูกระวังเขาลวก อ๋อ เจ๋งเลย พอแล้วค่ะ
เก่งมั้ง
ใช่ หอยทากนะคะ ชอบอยู่ที่ชื้นๆ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ไม่ทำ
แม่เอาให้มันอยู่ข้างล่างก่อน้
พอแล ว อ่ะ วางเขา วางเขา อย่าไปเหยียบเขานะ อ่ะ พอ โอเคพอ
สงสา ร
พอแล้ว พอแล้ว ไปะ ลุก ลุกเลย
ตรงนี้มันจะเป็นหนวดมันใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็ด
เป็ด ดัก
ได้เหรอ
ตัวอะไรลูก <laughs> ยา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 
เบ
มันหลายบาทอย่าจับมันหลายบาท
เบ อภิกิเตอภิกิเต
นู่นยายอยู่ไหน
กิเต
นู่นนู่นยายจ๋าดูดอกดาวเรืองอยู่
หนูพูดอยู่
ไปเด้อ ไป
แม่ไปดู
หนูน้อยมาเร็ว
แม่หนูจะดูธรรมชาติเขา
จ้ะ
ของหอยทากเขา จ้า
ดอกดาวดอกไม้
จ้า
ดาวเรือง ดาวเรืองไหว้พระ สาธุทำไงโตโน่
สวัสดี
สาธุ ทุกครับทำไงลูกสาธ
เฮ้ยหอมอ่ะ หอมุ
เอาไปไหว้พระนะ
หอมมาก
ไหว้พระบ้านเรานะ
แม่มันหอมมาก
อุ้ยหอมไหม หอมไหม ไหนหอมยังไง
เออ
หอมยังไง ทำไง หอมไง โน่
อืม
<laughs> มาสาธุอะไรคุณนายตื่นสาย <laughs> ทำอะไรกัน